คนดีๆแบบเราอะ เฮ้ยนี่รถไฟคุณชันชลาเศษสามส่วนสี่ รถไฟที่มาโรงเรียนฮอกวอตส์ นี่คุณ เรามาถึงโรงเรียนของพวกเราแล้วฮอกวอตส์ เฮ้ยขอบคุณเจต้มครับ โอ้โหจังหวะเพลงมาดีมาก อืม แต่ล่ะภาษาไทยด้วย ให้เสียงภาษาไทย
ภาพโคตรดือ
โดย พันธุกรรม ภาพโคตรดีใช่ไหมเออ
You belong in
เธอเหมาะกับ
Slytherin.
ซื่อทะเล เฮ้ยขอบคุณใจส้ม มาแล้วเปลี่ยนชุดไปเลยแต่กลัวงูนะ เอ้ยยกมือเย้าสวัสดีเย้าเพื่อนเออ เทลิท ลีด
In order to enter, one must simply speak the correct password.
เพื่อที่เธอจะเข้าไปเธอต้องบอกรหัสผ่านที่ถูกต้อง
Aspiration.
ทะเยอทะยาน อ๋อต้องพูดว่าทะเยอทะยาน
Very well.
ได้เลยครับ เอา
Aspiration.
ทะเยอทะยานอุ้ยยังงูมาฟืดโอ้โหทางเข้ามันเด็ดจริงๆว่ะ ทางเข้ามันเด็ดว่ะ อื
Well done.
ม ใคร ออกแบบวะทำประตู
Now, go on in and get some sleep.
เข้าบ้านอย่างนี้ได้ป่าวะ
You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class.
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ผมจะเข้าบ้าน
Thank you, Professor Weasley.
โอ้บ้านมืดตื่นเลย
You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts.
เยี่ยบ้านมืดตื่นเลย บ้านบ้านไฟดับประจาน
Sleep well.
จานบ้านไฟดับเปล่าอ่ะเราต้องตบหอยนัดไซลงข้างล่างคุณไม่นั้นซวยแน่
Accio.
ไป ตบไปนัดไซล่วงมาเลยตบไปนัดไซล่วงมาเลยล่วงไปไอ้นัดไซตกไปเลยวะ
You are not making this easy for me, are you?
<laughs> ซิลิทลีใจน้อง จับซิลิทลีหน่อยมาจะใส่ ใจจะใส่พร้อม
Accio.
ดึง ดึงมาแรงๆแล้วชนไอ้นัดไซ อ้าไอ้นัดไซ
That was an execution.
ไอ้นัดใจโดนเร็ว
Watch this.
เครียดไอ้นี่เครียดจะไปเครียดเฮ้ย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  เฮ้ยอุ้ยวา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 ย
Yes!
วายนี่เรานี่เรานี่เราหนึ่งร้อยแล้วมันหกสิบอ่ะเราแทบไม่ต้องดึงอะไรเยอะเลยนะเนี่ยเราดึงนิดเดียวเราก็ชนะแล้วนะเนี่ยอ่ะดึงนิดก็ชนะอยู่ดีอ่ะนะใส่ เอาเดะ
แหมห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า